นี่นี่อย่าอู้อย่าลืมบัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของดีดี วันนี้ต้อง
โอ้ใหญ่นั้นเนี่ย
อันนี้เป็นไม้คิดนา ลองลองลองบอกเอาเอาฉันออกก่อน โอ้โหต้องมาแก้ ทำไมหาเสียงเนี่ย ไปอยู่ใต้ตอนอ่ะ เอามาเป็น เป็นเจ้าคณะ ยังเป็นคุณหนู ไปเดี๋ยวแก่เขาเป็นวัดเลยนะ เป็นน่าเชื่อ พระบ้านนอก แต่เดี๋ยวนี้เขาเอาพระบ้านนอกมาอยู่ในเมือง อันนี้วัดปากน้ำปีสามห้าเลย ได้มาจากวัด สาวที่นี่ ผู้ที่ตามมากันกี่คน
นี่เนี่ยลูกสาว
ฮะ ลูกสาวอ่ะ โอ้อันนี้พิเศษนะ
โอ้นี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหัวโอ้หลวงพ่อ
ไปยังไปยังป้า
เดี๋ยวมันรอนะ
อันนี้โอ้นี่พิเศษเหมือนเขาเด้อ สาว นี่ก็ได้แบบ เด็กก่อนเด็กก่อน ว่าคาถานี้คาถาฮักเนอะ คนฮัก คนชอบ อ้าวไป ไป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 
ปล่อยปลาบึ้ง
เออ ไปช่วยกันไปช่วยกัน
อาจารย์อาจารย์สุโขครับที่ปรึกษา
เคยทำงานกับท่านตั้งแต่สี่แปดแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนที่จะเอาน้ำลงไม่ขาด อันนี้คือจุดเติมน้ำจุดหนึ่ง
คือสภาพสภาพของที่จะทำครับ
ครับท่านทักษิณครับตัวตัวจุดหนองเขียวแล้วก็ตัวอ่างแม่หยวกเป็นจุดสำคัญที่สุดที่เราเอาน้ำไปจัดการกับบริหารจัดการของแม่ข่าตั้งแต่หลายปีผ่านมาเนี่ยน้ำของแม่ข่าดีขึ้นเพราะจุดนี้นะครับเราจะผันน้ำจากคลองชลประทานของกรมชลประทาน ผันจากน้ำแม่แตงแล้วก็เอาเข้าที่อ่างแม่หยวกแล้วก็มาพักไว้แล้วเราก็จะปล่อยน้ำเนี่ยเข้าไปในคลองในช่วงยิ่งสำคัญสี่เดือนตอนที่แรงอย่างเช่นช่วงนี้ครับสี่เดือนเนี่ยสำคัญคือทางจังหวัดก็กับทางนี้ก็ร่วมกันในการบริหารจัดการน้ำโดยตอนนี้ความสมบูรณ์มันก็คือถ้ามีตัวนี้เพิ่มเสร็จแล้วเนี่ย
แตงครับ พอไหม ไม่ไม่เยอะพอไม่เยอะไม่เยอะพอแต่ว่า
ไม่เอา
ไว้